ก็คืออย่างแรก ให้เราอัดอัดเสียงในแอปอัดเสียงบันทึกเสียง <coughs> พอเราอัดอย่างนี้ใช่ปะ พอเราอัดเราพากย์เสร็จแล้วเราก็ ไปที่ไฟล์ของเราก็เป็นอันนี้ <coughs> กดแชร์ แล้วกดบันทึกไปที่ Drive กดบันทึกไปที่ Drive กดไป แล้วมันจะให้ใส่ ชื่อก็แบบ อย่างเช่น หนึ่งก็ได้ อ่ะ หนึ่ง อัพหนึ่งไป แชร์อีก อันนี้อันที่สองก็แบบ ใส่เป็น สองเนี้ยจะได้แบบตัดต่อง่ายๆ แล้วก็เลือกโฟลเดอร์ด้วย
กูมันมาต้อนหอย
เลือกโฟลเดอร์นี่ให้เลือกเป็น
โอ้ ย
โฟลเดอร์ ที่เราสร้างขึ้น เราก็ต้องไปสร้างโฟลเดอร์ก่อนใช่ไหม ก็คือเข้าแอป
โอ้หวานหมา
Drive ไป
หวานแล้วดิวาร์ปละ
<coughs> แล้วก็กดบวก ไปที่นี่ไฟล์ กดบวก
กอดเขาไหม
กดสร้างโฟลเดอร์ไป ใส่ชื่อเป็น ภาคก็ได้ง่ายดี อ่า
เดี๋ยวคุณรู้ความจำตายแล้วเนี่ย
อ่าใช่ไหมก็เป็นภาคนี้ มันก็ไม่มีอะไรข้างในใช่ไหม
ไล่เลยตามไม่ไล่แล้ว
ทีนี้ก็ <coughs> เรา
วาร์ปดิ
อัดเสียงเสร็จใช่ไหมสมมตินี่อัดเสียงเสร็จละ
โคตรตึงเลย
อันแรกนี่เป็นหนึ่งใช่ไหม ก็กดแชร์ไป แชร์ไปที่ Drive อ่า เปลี่ยนชื่อใหม่อีกรอบหนึ่ง เดี๋ยว ใส่หนึ่งแล้วกัน หนึ่งจุดไป
เป็นเหี้ยอะไรนักหนาว
เลือกไอ้โฟลเดอร์ นี่ กดโฟลเดอร์เนี้ย แล้วก็กดเลือกไป
แม่งปิงเก้าไอ้เหี้ยแต่กระตุก
มันก็จะไปลงไปที่โฟลเดอร์ภาค กดบันทึกไป
ปิงเก้าสิบนี้ไอ้เหี้ยกระตุกเลย
เสร็จแล้วก็ ปัดลงมา จะมี
แล้วก็ สี่ทุ่มแล้วนะ
อืมอืมอืม ไม่รู้เดี๋ยวนี้มันเข้าอย่าง
วาร์ปอีกอ่ะออกไป
นี่ไง เข้าละ <coughs> เมื่อมันเข้าแล้วใช่ไหม
โอ้เย้โดนติดกู
ก็ให้กดสามจุด เอ๊ะเดี๋ยวนะ ต้องนั่นดิ กด มันมีอยู่หนึ่งอันแล้วตอนนี้ก็ <coughs> อีกอันละกันก็อันที่สอง ก็เหมือนเดิมเลย กดค้าง กดแชร์ ไปที่ Drive เปลี่ยนชื่อเป็นสอง โฟลเดอร์ก็จะเป็นโฟลเดอร์ภาคให้ กดบันทึกไป
โอ้ เดียวโอ้ย
<coughs> มันก็จะอัปโหลด พออัปโหลดเสร็จก็
ลงแมปเด้อ
นี่ไงเข้ามาละเห็นไหม
เลยดูเลย
ก็จะมีสองอัน แล้วก็ มันอยู่ในโฟลเดอร์นี้ก็กดแชร์มาก็กดสามจุด
รอที่กูตายกูตาย
สามจุดตรงเนี้ยสามจุด
กูวอล์กเลย
แล้วก็กด
ลาโล
โอ้ยเฮ้ย
เนี่ยปิดการแชร์ลิงก์ใช่ไหมกดเปิดไป
เอาหมูทูเอา แตก
<coughs> มันเขียนว่ากำลังการเปิดลิงก์เปิดลิงก์เสร็จแล้วก็ดูใหม่
เหี้ยกระตุกเกินสัตว์
เห็นไหมแชร์ลิงก์เปิดอยู่
หมูทู รวยแจ็ค
ก็กดคัดลอกลิงก์
แตกตัวเล็กแตก
โอ้ยเจ้า
ดูเลือด
แล้วก็เอาลิงก์ไปส่งให้ผมแค่นั้นแหละ